เมื่อศีลเป็นตัวกำหนด คุณปฏิบัติอปัณณกธรรมสามได้ คุณจึงจะเกิดสัทธรรม เอาสัทธรรมสี่ก่อน อย่าเพิ่งเจ็ด สัทธรรมสี่คือหนึ่งศรัทธาสองหิริสามโอตตัปปะสี่ พหูสูตร ศรัทธา เกิดความเข้าใจเกิดความรู้เกิดความเชื่อถือแล้วเชื่อมั่นแล้ว เชื่อถือเชื่อตามเชื่อฟังเชื่อฟังก็ปฏิบัติตามนะ เมื่อคุณปฏิบัติตาม คุณสัมผัส ต้องมีสัมผัสต้องมีเหตุปัจจัย รูปนามสัมผัสสัมผัสสัตว์สัมผัสของ สัมผัส รูปรสกลิ่นเสียง ตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัส แล้วคุณก็เกิดกิเลส เกิดกิเลสแต่ก่อนนี้คุณไม่ละอายเลยที่คุณเกิดกิเลส คุณได้สวาปามเอาสวาปามเอากับไอ้ กิเลสพวกนั้นโอ้โห ผูกสัมพันธ์เพิ่มน้ำหนักเพิ่มตัวให้มันโตมันหนามันอ้วนขึ้นอยู่ทุกวัน ตอนนี้มารู้แล้วโอ้โห เราเอ้ย อายนี่นะมันมีน้ำหนักอาตมาก็เคยอธิบายแล้วว่าอายเนี่ย ตอนหน้า ไม่ทำ แต่ลับหลังเอาอยู่นะ <laughs> ไม่มีใครรู้ใครเห็นนี่ว่า <laughs> ลับหลัง แต่ถ้าโอตตัปปะ ต่อหน้าก็ไม่ทำลับหลังก็ไม่เอาเพราะเราเชื่อกรรมเชื่อวิบาก
เลิกเลยครับ
พอมันแวบขึ้นมาก็เฮ้ยไม่เอาแล้วเราจะ อัตโอตปะความกลัวต่อสิ่งไม่ดีต่อบาปต่อสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่เราตั้งใจจะเลิกจะละมันก็จะเกิดน้ำหนักของ ความ ไม่เอาความปล่อยความวางความไม่คลุกคลีไม่เกี่ยวข้อง แต่ไม่ได้หมายความว่าดับความจำ ดับความรับรู้ดับความกำหนดรู้ไม่ใช่กำหนดรู้อยู่รู้อยู่นี่แหละแล้วอ่านซ้อนแล้วอ๋อจิตเราไม่มีอาการของกิเลส เคลื่อนไหวเลย สัมผัสอยู่มันยั่วมันยุมันอะไรทีรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ตามมันสัมผัสกิเลสเราก็ไม่เคลื่อนไม่ไหวเลยไม่เกิด อย่างนี้เราก็จะอ่านจิตของเราได้สนิทขึ้นสนิทขึ้นสนิทขึ้นใช่ไหม นี่อธิบายภาษาไทยนะง่ายๆใช่ไหม มันจะเห็นจริงเลยเพราะงั้น อำนาจของหิริโอตปะ ต้องเกิดจริง คุณก็ทำลดละได้สั่งสมเรื่องเป็นพหูสูตร แปลว่าผู้รู้ มากพหะพหุ มาก สูตะรู้เป็นผู้รู้ เมื่อเราเห็นว่าเราทำได้อย่างนี้เราถูกต้องแล้วก็ทำซ้ำอาเสวนาภาวนาพหุลีกัมมัง อาเสวนาแปลว่าทำซ้ำทำอีกทำอีกซ้ำอย่างที่ทำได้นั่นแหละภาวนาแปลว่าการเกิดผลผลอย่างนั้นไอ้ที่ทำอย่างเงี้ยมันเกิดผลอย่างเงี้ยภาวนาแปลว่าความสำเร็จทำให้มากพหุลีกัมมัง นี่คือการรักษาผลสามอย่าง อาเสวนาภาวนาภาวนาพหุลีกัมมัง คุณก็จะสั่งสมลงตกผลึกลงไปเป็นพหุสูตรอันนี้คือคุณธรรมของวิริยะสติปัญญา เพียร ทำด้วยสติและมีปัญญาเป็นผู้ช่วย สติกับปัญญาคือหวังเฉาและหมาหั่น วิริยะคือตัวผู้ช่วย หวังเฉาและหมาหั่นอีกทีหนึ่งภาคเพียรช่วยกัน ทำให้เกิดสัทธรรมก็จะเป็นเจ็ด ทำอย่างนี้เป็นเจ็ดนี่แหละ ผู้คุณธรรมวันนี้เข้าไปสะสม เป็นบุญ เป็นบุญคือพลังงานที่ทำนั้น เป็นพลังงานฌาน ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่พลังงานฌานคือพลังอุณหธาตุ พลังงานอันนี้ทำงานเผากิเลสเผาไอ้ตัวที่เป็นโทษเป็นภัยของจิตเจตสิกต่างๆที่ตัวที่เราจัดการมันนั่นแหละตัวไหนก็แล้วแต่ที่เราตั้งจิตแล้วตั้งแต่ตั้งเป็นศีลตัวนี้แหละเผามันเผามันเผามันเพราะงั้นฌานเผาแล้วพอเผาจบ เป็นผลเราเรียกว่าบุญบุญนี่เกิดตามหลังฌาน ฌานคือพลังงานที่เผาฌานหนึ่งสองสามสี่เผาเสร็จ เรียกว่าบุญญะ เป็นพวกชุบมือเปิบจะบุญเนี่ยถึงเรียกว่านักฆ่า ตัวประหารตัวฆาต เพชฌฆาต ตัวเพชฌฆาตเลย บุญเป็นตัวประหารตายเสร็จคอขาดจบ หมดชีวิตอย่างถาวร นี่คือตัวบุญ เพราะฉะนั้นตัวบุญนี่จึงทำงาน ฆ่ากิเลสตัวจบ และมันก็ไม่มีตัวไม่แสดงตัวอีก